สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่สามตุลาคมนะครับ สองห้าหกแปดนะครับวันนี้เป็นวันที่ เอฟ ซี ต้อง อ่าเปิดหน้าจอมือถือดูไลฟ์สดน้องต้นข้าวสุปิยานะครับงานประเพณีวิ่งควายนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับวันนี้ก็แมงกะบี้พร้อมที่จะไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันแล้วนะครับทุกท่าน โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดู ตารางงานของวันนี้นะครับล่าสุดของน้องต้นข้าวกันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับที่ผมทำคลิปอยู่นี่ก็จะเที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปนี้เสร็จก็จะไปหาข้าวเที่ยงกินนะครับเพราะว่า ผมเองนะครับยังไม่ได้กินข้าวเลยนะทุกคนเนาะ นะครับหลังจากที่เมื่อคืนผมก็แพ้อาหารทะเลนะครับก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ นะครับ เดี๋ยวก็จะกินข้าวนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะดูตารางงานของน้องต้นข้าวให้นะครับวันนี้นะครับ ดูซิว่าหน้าเพจน้องต้นข้าวสุริยาเนี่ยนะครับน้องร้องเพลงกี่ทุ่ม นะครับจะเหมือนที่ผมบอกไหมว่าเมื่อคืน ไทยรถแห่ร้องสามทุ่มครึ่งน้องต้นข้าวน่าจะร้องสามทุ่มครึ่ง น้องต้นข้าวน่าจะร้องสามทุ่มครึ่งเหมือนกัน นะครับ มา โอเคนะครับน้องต้นข้าวสุริยานะครับก็ได้นะครับโพสต์งานแสดงแล้วนะครับนี่นะครับ มา อัปเดตคิวแสดงสามตุลาคมสองห้าหกแปด ขึ้นร้องเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นไงสามทุ่มครึ่ง งานประเพณีวิ่งควายครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรีนะครับ มาเป็นกำลังใจให้หนูกันเยอะๆนะคะแล้วพบกันค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่รักของหนูนะครับ นี่ต้องบอกเลยว่า สามทุ่มครึ่งตามที่ผมบอก นะครับร้องดึกเนาะเพราะว่ามันเป็นงานเดียวครับ งานเนี้ยมันเป็นงานเดียวนะครับ แล้วก็ มี เอฟ ซี ถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าน้องต้นข้าวเนี่ย จะไปพักที่ไหน จะวิ่งจากชลบุรีกลับไปกาญจนบุรีเลยไหมซึ่งมันไกลกันมากเลยนะ นะครับแต่เห็นว่า คุณปู่หรือเปล่า คุณปู่ของน้องต้นข้าวเนี่ยอยู่ชลชลบุรีเนาะ นะครับ น่าจะนี่แหละพักบ้านคุณปู่นี่แหละมั้งผมก็ว่านะ นะครับรายละเอียดอะไรผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับน่าจะประมาณนี้ถ้า เอฟ ซี มีข้อมูล พอรู้ว่าน้องต้นข้าวน่าจะพักแถวชลบุรีไหมก็คอมเมนต์มานะครับ มาเดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์กันบ้างดีกว่านะครับทุกคนนะครับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แถวชลบุรีมาให้กำลังใจน้องต้นข้าวเยอะๆนะครับอ่าโอเคครับ อ่าโอเค เอฟ ซี นะนครนายกเป็นกำลังใจให้ลูกสาว รอดูอยู่หน้าจอนะเจ้า เอฟ ซี จังหวัดเชียงใหม่นะครับ โอเคอ่าเป็นกำลังใจให้หนูต้นข้าวเสมอครับสู้ๆ เอฟ ซี จังหวัดพัทลุง รอชมไลฟ์สดคนเก่ง เอฟ ซี จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอพนมทวนอ่า นะครับ รอชมอยู่นะคะลูกสาว เอฟ ซี จากประเทศเกาหลีอ่าอยู่ประเทศเกาหลีนะครับรับชมน้องด้วยต่างประเทศนะครับทุกคนนะครับ อ่าอ่ะโอเค เอฟ ซี แม่หมูขอนแก่น รอชมลูกสาวอยู่หน้าจอนะคะอ่านี่โซนภาคอีสานนะครับ รอชมเขาส่งกำลังใจให้เขาทุกเวทีจ้ารักเขามากๆขอให้เขา มีสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยไปทุกที่จากแม่ เอฟ ซี สวีเดนจ้า สวีเดนนะ ศิลปินตัวน้อยที่น่ารักของพ่อพ่อแม่แม่เดินทางปลอดภัยนะลูก อ่ารักจ้า ชาวชลบุรีและภาคตะวันออกขอยินดี ต้อนรับ น้องต้นข้าวและทีมงานประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีครับ เสร็จงานที่ชลบุรีแล้ววันที่สี่ตุลา ต่อการแสดงคอนเสิร์ตที่ระยองด้วยครับที่ตลาดเช็คอินอำเภอนิคมพัฒนาระยองเป็นงานใหญ่มากๆเพราะจัดครั้งแรกของระยองตรงกับวันเสาร์ด้วย รุ่งขึ้นเป็นวันอาทิตย์วันหยุดโรงงานห้างร้านต่างๆรับรองวิกแตกแน่นอนอ๋อ โอเคโอเคเนาะมันเป็นวันหยุดใช่ไหม อ่ะจัดไปนะคนจะได้มาดูน้องต้นข้าวเยอะๆแต่คืนนี้เยอะแน่นอนแต่ ก็อย่างที่ว่าแหละนะครับเมื่อวานไทยรถแห่ก็อย่างว่าแหละเนาะกับน้องต้นข้าวความดัง ก็คืออ่ามันมันมันไม่เหมือนกันนะนะครับแต่เขาเขาก็มีฐาน เอฟ ซี เขาแหละนะครับ เสียงของหนูคือเสียงพลัง คือ เดี๋ยวอ่านใหม่ เสียงเพลงของหนูคือเสียงเพลงที่พ่อพ่อแม่แม่ อ่าฟังแล้วรู้สึกสบายใจและมีความสุข อืม วันนี้เราจะได้ฟังเพลงคนเมืองชล ใครลองขับเพลงเมืองชลนะครับ เต็มเหนียวและเต็มที่งานนี้จะรอชมที่บ้านเหมือนเดิม เพิ่มเติมอยากเห็นกล่องสี่เหลี่ยมที่เคยนำไปวาง บนเก้าอี้ตอนแล้วร้องเพลงเปิดหมวกครั้งแรก อ่าอ๋อเพราะมันคือความทรงจำที่ดี นะ คนชลบุรีขอเอ็นดูลูกสาวของผมด้วยนะครับเดินทางไปแสดงด้วยความปลอดภัยลูก ลุงอยู่นนทบุรีเป็นกำลังใจต้นข้าวตลอดนะ อยู่นนทบุรีนะครับ รอชมไลฟ์สดจ้าขอให้ลูกสาวและทีมงานเดินทางปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางนะลูก อ่าขอบอกเวทีใหญ่มากมีโดมแต่อาจจะอากาศหน่อยนะครับ คือร้อนครับทุกคนต้องพกพัดลมไปนะมันผมไปเมื่อคืนแล้วมันอับ อ่าคือโดมมันมันใหญ่แล้วมันมีร้านค้าอยู่ ข้างๆเลยอ่ะนะครับอากาศถ่ายเทมันน้อย ต้องใช้พัดลมใช้อะไรในการระบายความร้อนนะครับเมื่อคืนนะคนไม่เยอะเท่าไหร่ผมยังรู้สึกผมร้อนเลย นะครับต้องพกพัดลมพกอ่าพัดไปด้วยนะครับทุกคนนะ นะครับ อากาศมันน้อยนะครับ ไหว้ย่าไหว้พ่อไหว้แม่ก่อนขึ้นเวทีนะลูกสาวจะเป็นจะได้เป็นสิริมงคล ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ อ่า อยากให้มืดเร็วๆจังเหงามาสองวันคิดถึงหลานครับโอเคนะครับ อ่าแม่วุ้นกำลังเดินทางไปหาหนูที่ชลบุรีแล้วเจอกันนะลูกอ่าโอเค ค่ำคืนสามตุลาคมเป็นวันที่แฟนเพลงจังหวัดชลบุรีจะได้พบกับธิดาลูกทุ่งสาวต้นข้าวสุปิยาพร้อมวงดนตรีคารามายแบนด์ สนุกแน่นอนงานที่ผ่านมาเล่นที่เขื่อนวชิราลงกรณ์ อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีเล่นมันมากประทับใจแฟนเพลงผมก็ว่างั้นแหละที่ทองผาภูมิเล่นดีที่สุดของที่สุดเลยก็ว่าได้ นะครับน้องก็เต็มที่จริงๆนะครับ เคยมาแล้วคนเยอะมากงานวิ่งควายที่ชลบุรีใช่ไหม ยิ่งหน้าเวทีคนแน่นมากเข้ามาไม่ได้เลย ทั้งคนไลฟ์สดคนถ่ายวิดีโอแน่นไปหมดผมคิดว่าครั้งนี้น่าจะแน่นกว่าเดิมเพราะว่าเป็นงานใหญ่มีขายของมากมายมีกิจกรรมหลากหลายคนมากนะครับผม ให้กำลังใจทางไลฟ์สดจ้าเดี๋ยวมาอยุธยาไปชมหน้าเวทีจ้าอ่าโอเค รอชมไลฟ์นะจ๊ะ จาก เอฟ ซี หาดใหญ่จ้าหาดใหญ่เนาะ เอฟ ซี ชลบุรีอย่างเราจะได้ไปไหมเนาะมาครับถ้าเกิดว่างมาชมน้องต้นข้าวกันนะ โอเคชลบุรียินดีต้อนรับขอให้คณะเดินทางปลอดภัยขึ้นแสดงกี่โมงครับคืนนี้สามทุ่มครึ่งจ้า สามทุ่มครึ่งนะครับน้องต้นข้าวเริ่มร้องเพลงเร็วนะเพราะว่ามันก็ดึกอยู่นะเพราะมันเป็นงานเดียวด้วยเราเข้าใจแหละที่ว่า เขาพยายามให้เวลาที่นักร้องมาร้องเนี่ย อ่า ไม่ไม่ร้องหัวค่ำเดี๋ยวคนจะกลับหมดนะครับอ่าแล้วก็เข้าใจคนที่จัดงานนะนะ ยาใจคลายเครียดของพ่อพ่อแม่ช่วยกันดูแลปกป้องให้นานที่สุด รายการสุปิยาหน้าไมค์เป็นรายการที่ดีมากขอให้แอดเจี๊ยบจัดบ่อยๆเพื่อจะได้ อะไรสักอย่างนะผมยาวๆผมก็จัดออกนะอ่า โอเค อีกทางเลือก อีกทางหนึ่งของน้องต้นข้าวสำหรับพ่อพ่อแม่ที่มักโยก มักโยกหมายถึงเต้นกันหน้าเวทีเหรอครับ เป็นกำลังใจให้ลูกสาวเสมอครับรอดูไลฟ์สดจาก เอฟ ซี จังหวัดสตูลนะครับ โอเคนี่นะครับทุกคน ก็ภาคใต้เยอะอยู่นะ เดินทางปลอดภัยนะลูกสาว เอฟ ซี อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ เป็นกำลังใจให้เสมอครับสู้ๆ เอฟ ซี จังหวัดแพร่ครับ ไม่ไกลจากบ้านไปชมครับจากระยองนะครับผม อ่ะโอเคขออ่านตรงนี้สักนิดนึง แม้เส้นแม้เส้นทางเดินในตอนนี้มันแสนเหน็ดเหนื่อยแม้จะเมื่อยปวดกายและใจในบางครา อยากจะพักผ่อนนอนยาวๆ ถึงเวลาต้องลุกตื่นขึ้นมา หน้าที่รอรับผิดชอบคนในบ้าน หลายชีวิตที่เขาต้องสู้ ใครไม่รู้เรารู้อยู่แก่ใจถึงใครเขาคนนั้นไม่สู้ แต่ยังมีอีกมากมายรอเราอยู่ อยากให้รู้ว่ารักรักเสมอไป จะร้องเล่นเต้นโชว์การแสดงให้เต็มที่ เพราะว่าฝันยังอีกไกลไปยัง ไม่ อีกไกลไปยังไม่ถึงรอก่อนนะ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอให้ได้ คุณครูบอกย้ำเตือนต้องจดจำ นะครับ แม่คอยดูหน้าจอลูกสาวคนเก่ง จาก เอฟ ซี จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ รอชมทางไลฟ์สดนะครับ เอฟ ซี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม อืม อ่ะรอชมทางไลฟ์สดเหมือนกันเนาะ ผมคนศรีประจันนะครับ สุพรรณบุรีทำงานอยู่ชลบุรีมาเกือบยี่สิบปี คนกาญจนบุรีกับสุพรรณบุรีเสียงเน่อๆเหมือนกันวันนี้จะไปเป็นกำลังใจให้น้องอีกรอบ ครั้ง ที่แล้วยังไม่ได้จุใจ แล้วเจอกันครับ อ๋อ ครั้งที่แล้วแบบอาจจะไป ดูน้องต้นข้าวอาจจะเวลาจะน้อยหรือเปล่านะครับ รอชมไลฟ์สดนะคะคุณเก่ง เอฟ ซี นครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็อยากฟังหยาดเหงื่อเพื่อแม่จัง ต้นข้าวร้องเพราะที่สุดตั้งแต่ฟังนักร้องหลายๆคนเอามาร้องสู้ต้นข้าวไม่ได้สักคน ชลบุรีเป็นเขตโรงงานคนใกล้บ้านเยอะถ้าเพลงนี้มาคงจะสุดยอดมาก หยาดเหงื่อเพื่อแม่ หยาดเหงื่อเพื่อแม่ใครร้อง นะครับ แม่วุ้นต่อยาวเลยนะ แวะมาไล่ขิงมานอนที่บ้านสายห้าไล่ขิงเลยวันที่ห้าดูน้องต่อโอโอเค แล้วก็เป็นที่แน่ชัดและเอกฉันท์เลยครับว่าวันที่ห้าตุลาคมนี้น้องต้นข้าวนะครับร้องเพลงที่วัดไร่ขิงครับทุกคนนะครับ อ่ะโอเคเสร็จจาก ชลบุรีระยองแล้วก็ไป วัดไร่ขิง นะครับผม รอติดตามทางไลฟ์ช่องน้องต้นข้าวนะลูกเดินทางปลอดภัยนะครับ เอฟ ซี พ่อสนคนสุรินทร์นะครับผม รอชมจากหน้าจอให้กำลังใจนะจ๊ะลูกสาว เอฟ ซี จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับผม อ่ะรอชมนะทุกคนเนาะนะครับก็คอมเมนต์ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เมืองชลบุรีจ้าลูกสาวอยากให้มาเที่ยวทะเลสัตหีบจังนะครับ จริงๆตรงศาลากลางเนี่ย มันก็ติดทะเลนะ นะครับแต่ว่าทะเลแค่ชมวิวนะครับ เล่นน้ำไม่ได้นะทุกคน อืม อ่ะโอเคนะครับหลายๆท่านที่ส่งมาเนาะอ่ะเดี๋ยว อ่านอีกสัก ข้อความหนึ่งก็แล้วกันนะครับ รอรับชมจาก ยู เอส เอ ก็คือสหรัฐอเมริกานะครับ ออกจากกาญจนบุรีไปถึงทะเลชลบุรีและระยองน้อง และแม่อุทุมพรแม่ไอซ์ไปด้วยกันหรือเปล่าจะได้ไปทะเลด้วยกัน ดูเวลาที่น้องกับแม่จูงมือดูแลมีความสุขอบอุ่นน่ารักที่สุดขอเป็นกำลังใจให้น้องตลอดนะครับ อ่านี่เราเราไม่รู้นะครับว่าแม่ไอซ์จะได้มาหรือเปล่านะครับมันชลบุรีเลยนะ นะครับอาจจะไม่ได้มานะพ่อก๊อฟ แต่ไงคือพ่อก๊อฟเนี่ยมายืนพื้นอยู่แล้ว นะครับทุกท่าน ก็ต้องบอกว่าอ่า น่าจะน่าจะไม่ไม่ได้มานะครับหรือจะมาผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าคิดว่าน่าจะไม่ได้มามั้ง นะครับผม อ่า ก็ นะครับ เอฟ ซี คืนนี้สามทุ่มครึ่งห้ามพลาดเลยนะครับห้ามพลาดเลยนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับมาดูไลฟ์สดนะครับทางช่องแมงกะบี้ฟิล์มแล้วก็เพื่อนๆ YouTube ที่มาไลฟ์สดกันด้วยนะเดี๋ยวแมงกะบี้ไปหาข้าวกินก่อนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ